ทำไมผู้ใหญ่ถึงต้องทำบ้านให้ปลาล่ะคะ ในเมื่อปลาเนี่ยก็ว่ายน้ำไปว่ายน้ำมาอยู่แล้ว
ในช่วงเมื่อปีก่อนๆนู้นเราปล่อยไปปีเป็นหลายร้อยล้าน
เชื่อไหมคะ ทะเลไทยเนี่ยฟื้นได้เพราะเจ้าสิ่งนี้เลยนะ
ใครจะรู้อนาคตประมงพื้นบ้านอยู่ในมือของพวกเรา
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ใช่ผู้ใหญ่สถิตกับน้องใบบัวหรือเปล่าคะ
ครับ
ใช่แล้วค่ะ
อืม
หนูเป็นแฟนคลับของรายการนักสำรวจค่ะ วันนี้ได้เจอพี่น้ำขิงตัวจริงดีใจจังเลย
เอ้าจำได้ด้วยเหรอน้องใบบัว งั้นเดี๋ยวเราลองเอาบ้านปลาเนี่ยไปปล่อยไหม แล้วก็ดูว่าสัตว์น้ำในทะเลเนี่ยเขาอยู่อาศัยกันยังไง
ดีเลยลูกมามากำลังทำบ้านปลาเดี๋ยวเราเอาบ้านปลาไปปล่อยกันเพื่อให้ปูปลาได้อยู่อาศัยเนาะ
แล้วเดี๋ยวค่อยขึ้นมาคุยกันดีกว่านะ
โอเคค่ะ
เมื่อกี้ที่เราไปปล่อยกันมาเนี่ยคือบ้านปลาใช่ไหมคะน้ำขิงเห็นมีเป็นยางรถยนต์แล้วก็บ้านปูน
ใช่อืม
ทำไมผู้ใหญ่ถึงต้องทำบ้านให้ปลาล่ะคะ ในเมื่อปลาเนี่ยก็ว่ายน้ำไปว่ายน้ำมาอยู่แล้ว
อ๋อ ครับอ่าสาเหตุที่เราต้องทำบ้านปลาตรงนี้เพราะมันเกิดจากปัญหาวิกฤตอ่าในช่วงของปีสี่สองที่มีเกิดปัญหาวิกฤตเรื่องเศรษฐกิจอย่างหนักแล้วก็การอ่าบุกรุกทำลายเรื่องของทรัพยากรสัตว์น้ำเนาะมันมีการใช้เรืออวนดุนอวนล้อมมาทำลายสัตว์น้ำของเรา เราก็จึงมีการต่อสู้เรื่องของการอนุรักษ์ทุกรูปแบบทั้งขอร้องข่มขู่บังคับจับกุมเดินขบวน แต่ก็ไม่สามารถสำเร็จได้มาสำเร็จได้ด้วยความรักความสามัคคีของคนในชุมชนมาต่อสู้ต่อต้านโดยการร่วมใจกันทำบ้านปลาเป้าหมายจริงคือป้องกันเรือดุลแต่
อื ม
มันก็ได้ผลประโยชน์หลายทางคือทำให้สัตว์น้ำของเรามีที่อยู่อาศัยได้ด้วยครับ
อืมค่ะ แล้วแบบเนี้ยค่ะ เวลาที่เราทำเสร็จแล้วเนี่ย ปลาเนี่ยกลับมาเยอะขึ้นไหมคะ
คือบ้านปลาที่เราเห็นเมื่อกี้ก็คือเราใช้ยางรถยนต์เก่าๆโดยใช้งบประมาณของชุมชนเราเองใช้แรงงานในชุมชนเรามาช่วยกันทำพอทำบ้านปลาแล้วมันก็เกิดความสำเร็จเห็นผลได้โดยการที่ว่าสัตว์น้ำของเราก็มีมากขึ้น ตั้งแต่ปีที่เราทำครั้งแรกนะ เรามีการประเมิน จากชาวบ้านประมาณห้าสิบรายเนี่ยพอปีใหม่ถึงสงกรานต์เนี่ยนะจะมี ปูม้าเข้ามาในตรงเนี้ยชาวบ้านเราก็จับปูม้ามาขายมีรายได้จากตรงนี้ถึงสามล้านโดยที่เราไม่ต้องรดน้ำพรวนดินไม่ต้องใส่ปุ๋ยเลยเรามาหันมาร่วมมือกันก็มีรายได้และและอย่างหนึ่งพอเราทำบ้านปลาตัวนี้แล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะ หาสัตว์น้ำได้เยอะขึ้นเศรษฐกิจเราก็ดีขึ้นชุมชนเราก็มีรายได้จาก บริเวณตรงเนี้ยถ้าถึงหน้า ตรุษจีนช่วงเวลาอย่างเงี้ยน้ำจะแห้งเนี่ยเราสามารถเอามือมาหยิบกุ้งได้เลยแต่คนที่มีองค์ความรู้นะมีความสามารถจะได้ สามชั่วโมงจะได้ประมาณสี่ถึงห้าโลอันนี้เป็นตัวชี้วัดส่วนหนึ่งที่ว่าเรา เมื่อเรามีการอนุรักษ์แล้วเราจึงสามารถทำให้สัตว์น้ำของเรามีมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดครับ
ค่ะ
อืม
แล้วแบบนี้เนี่ยเด็กๆอย่างน้องใบบัวเนี่ยเข้ามาได้ทำงานอะไรบ้างอะคะ
จะเอามาเรียนรู้ในเรื่องของวิธีการขั้นตอนแล้วก็เป็น
มัคคุเทศก์น้อยใช่ไหมคะอืม
อ่ามัคคุเทศก์น้อยที่มีนักท่องเที่ยวหรือมีใครมาเนี่ยเราก็จะให้มัคคุเทศก์น้อยเนี่ยพาชมได้เรียนรู้กับชุมชนเรา
หนูมาทำหน้าที่มัคคุเทศก์น้อยค่ะ
อืม
มัคคุเทศก์น้อยพาชมสถานที่ท่องเที่ยวในบ้านปลาธนาคารปูค่ะ
แล้วนอกจากมัคคุเทศก์น้อยเนี่ยน้องใบบัวได้ทำอย่างอื่นด้วยไหม
มาแนะนำสินค้าค่ะ ขายปูขายกุ้ง ขายเสื่อค่ะ
อืม แล้วการเขี่ยไข่ปูเนี่ยมันทำยังไงเหรอคะผู้ใหญ่
คือบ้านปลากับธนาคารปูเนาะธนาคารปูเหมือนกันรับฝากท้อง คนท้องใกล้คลอดเนี่ยเราก็จะเอามาฝากธนาคารเราเราก็จะเขี่ยไข่ไข่ปูเราจะเอาพอเขี่ยแล้วเราจะเอาใส่ในถังนี้ ไว้ประมาณสามคืนก็จะเป็นตัวเป็นตัวเล็กๆแล้วเราก็จะปล่อยไปตามธรรมชาติเพื่อให้เป็นทรัพยากรของชุมชนเราใครมาก็จะได้ลูกหลานจะได้หากินหาอยู่ได้ง่ายขึ้น ในช่วงเมื่อปีก่อนๆนู้นเราปล่อยไปปีเป็นหลายร้อยล้านนะครับแต่ว่าเมื่อ
อืม
สองปีที่ผ่านมาเนี่ยส่วนราชการนะเนาะเขาก็บังคับว่าอย่าเอาปูไข่นอกกระดองขึ้นมาถ้าเอาขึ้นมาเขาจะตรวจจับอะไรอย่างเงี้ย มันก็เป็นการสร้างจิตสำนึกนะครับให้คนได้ได้รู้ว่าเราจะไม่ซื้อไม่ขายไม่กินปูไข่นอกกระดองเพราะปูถึงตัวจะมีไข่เป็นแสนฟอง แล้วมันจะมีอัตรารอดแล้วมันจะมาเป็นคือหยุดกินร้อยคอยกินล้านอ่าตามตามที่ว่าครับ
อืม แล้วบ้านปลาธนาคารปูเนี่ยมีหน่วยงานไหนเข้ามาช่วยเหลือบ้างไหมคะ
อืม <coughs> ส่วนราชการสถานศึกษาอย่างสถานศึกษาก็อย่างของมหาลัยมบูรพามหาลัยราชภัฏรำไพพรรณีแล้วก็ราชมงคลก็เข้ามาร่วมพัฒนาศูนย์เรียนรู้เราแล้วก็มีในเกษตรประมงทุกส่วนอีกอย่างที่ขาดไม่ได้ก็คือของไทยเบฟจะเข้ามาเป็นพัฒนาชุมชนอีกส่วนหนึ่งเพื่อพัฒนารูปแบบของชุมชนเราให้เดินหน้าต่อไปได้อย่างมั่นคงนะครับและยั่งยืนนะ
อืม อืมแล้วแบบนี้น้องใบบัวเนี่ยเข้ามาทำงานตรงนี้เนี่ยเป็นเพราะอะไรเหรอ
เพราะหนูอยากมาหาประสบการณ์หาความรู้และอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมในชุมชนค่ะ
อืม
อืมดีจังเลยเนาะเนี่ยน้องใบบัวแล้วก็เพื่อนๆมัคคุเทศก์น้อยคนอื่นๆเนี่ยก็จะได้รับช่วงต่อผู้ใหญ่คะทำไมผู้ใหญ่ถึงให้เด็กๆในชุมชนเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมด้วยล่ะคะ
อืม เออใช่อย่างการที่เราปล่อยบ้านปลาเนาะก็เป็นเพื่อเป็นการรักเพื่อต่อยอดสัตว์น้ำกุ้งหอยปูปลาของเราให้มันยั่งยืนต่อไปและชุมชนเราก็มีแนวคิดว่าเราจะต้องส่งเสริมและต่อยอดคนรุ่นหลังหรือเยาวชนรุ่นใหม่ๆเนี่ยให้มาร่วมเป็นแกนนำแกนหลักของชุมชนเพื่อจะชุมชนเราจะได้ยั่งยืนและมีอนาคตที่มั่นคงต่อไปครับ
อืม
เออหลานเอ้ยมันใกล้จะมืดแล้วเดี๋ยวเรากลับกันเถอะเนาะเออเออ
โอเคค่ะโอเค